ตอนนี้กะครัวกะยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะแล้วกะห้องน้ำกะแกะออกแล้วเนาะทุบออกเกือบเบิดแล้วแหละ สวัสดีจ้าพี่น้องเป็นจังไดเนาะสำบายดีกันบ่จ้ามื้อนี้น้ำก็จะพามาทำงานเนาะจ้ะไอ้มาเอาวอลเปเปอร์ออกเนาะไอ้บ้านเช่าของพวกน้ำอ่ะแฟนน้ำก็เริ่มเฮ็ดเราก็มาเฮ็ดเวลาที่เราเลิกงานเนาะมาเฮ็ดได้แป๊บนึงชั่วโมงกว่าๆมันก็มืดแล้วแกก็กลับบ้านอิหยังซี้จ้ะก็พากันเที่ยวมาเฮ็ดเนาะน้ำก็มาซอยแกแน่บางทีก็มานั่งเบิ่งเป็นหมู่แกแน่เนาะจ้ะโควิดมาชีวิตเปลี่ยนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าเป็นแบบเนี้ยบางทีเราก็ไปแบบว่าไปจ้างคนมาเฮ็ดได้เนาะแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เฮาเฮ็ดอีหยังได้เฮาซอยเฮ็ดกันไปเรื่อยๆมันก็จะเสร็จไปเองเนาะจ้ะอันดับแรกเฮาก็ต้องมาเก็บอันที่เฮาเอาออกก่อนเนาะจ้ะเพราะว่ามันเยอะมากเลยตอนนี้เดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้ดูรอบๆนำเนาะว่า ดึงอีหยังออกแล้วเนาะจ้ะตอนนี้เหมือนบ้านร้างเลยเนาะแต่ก็เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆซอยกันเฮ็ดไปเรื่อยพร้อมแล้วจ้า Okay, enough. You helping me or not? คุยกับท่านผู้ชมก่อนเร็วมานี่นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน คุยกับท่านผู้ชมก่อน Say hello สวัสดีครับ สวัสดีครับหันหลังให้ท่านผู้ชมหน่อยเด็กขี้ดื้อหมาขี้ดื้อตัวนี้หมาขี้ดื้อตัวนี้ ตอนนี้กะครัวกะยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะแล้วกะห้องน้ำกะแกะออกแล้วเนาะเอาออกเกือบเบิดแล้วเนาะจ้ะพวกไอ้กระเบื้องเอาออกเบิดแล้วห้องน้ำก็สิเฮ็ดใหม่เบิดเลย แฟนน้ำก็จัดการออกเบิดแล้วตอนนี้ก็เหมือนบ้านร้างไปเลย เสร็จแล้วอันน้ำสิอัปเดตให้อีกรอบนึงเด้อจ้ะห้องนอนอันเล็ก ห้องนี้ก็เอาพรมออกเนาะ พื้นเอาออกเบิดแล้วเนาะจ้ะพรมน่ะ แฟนน้ำดึงออกเบิดแล้ว สิได้เอาไปถิ่มเนาะจ้ะ อันดับต่อไปก็หม่องนี้เนาะจ้ะที่จะเอาวอลเปเปอร์ออกเนาะ อันนี้ก็ห้องนอน ห้องนอนน้ำก็เอาออกเบิดแล้วเด้อจ้ะพวกเป็นตู้เป็นหยังเนาะ ห้องนี้เนาะจ้ะที่เฮากำลังเฮ็ดกันอยู่ ตอนนี้ก็เฮ็ดไปได้สักพักหนึงแล้วเนาะจ้ะแบบว่าเฮาต้องเฮ็ดสองครั้งเนาะ ครั้งแรกก็คือเอาแผ่นสีขาวออกก่อนแล้วก็ครั้งต่อไปก็มีกระดาษเนาะจ้ะอยู่ข้างล่างก็ต้องเฮ็ดแบบวนไปวนมามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึงเนาะทางบ้านเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้าพี่น้องตอนนี้ อันทางนี้ได้ยินข่าวมาว่า อันรัฐบาลจะเพิ่มเงินให้คนไอ้ที่บ่ได้ไปเฮ็ดงานอะถึงเดือนกันยายนเนาะน้ำก็รู้สึกดีใจที่เขาจะยื่นมือออกมาซอยเนาะเพราะว่าตอนนี้น้ำถึงน้ำบ่ได้ไปเฮ็ดงานน้ำก็ได้เงินเดือนเนาะจ้ะ 80%เนาะ ก็ดีเหมือนกันแบบเฮาบ่ต้องออกไปเสี่ยงแบบว่าเสี่ยงอยู่กับโรคเสี่ยงอยู่กับหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็ได้เงินถึงมันบ่ได้ 100%เฮาก็ยังโชคดีเนาะที่ได้มีเงินจั่งซี้เนาะจ้ะน้ำก็ยังบ่รู้เหมือนกันนะจ๊ะว่าน้ำสิได้กลับไปเฮ็ดงานตอนใดเนาะอยู่บ้านไปเรื่อยๆตอนนี้แฟนน้ำว่าให้อยู่บ้านไปเรื่อยๆก่อนส่วนโรงเรียนส่วนหยังนี่เขาก็อยู่ในช่วงประเมินผลอยู่นะจ๊ะเพราะว่ามันปิดเทอมเนาะสิงหาอาจจะเป็นหลังปิดเทอมประมาณนี้นะจ๊ะที่เด็กน้อยจะแบบว่ากลับไปโรงเรียนแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่เขาประเมินเนาะ2 เดือน แล้วก็พวกร้านขายของร้านอิหยังก็จะเปิดเหมือนกันเนาะประมาณเดือนกรกฎาสิงหา แต่ว่ายังบ่ 100%นะจ๊ะจะลองประเมินเบิ่งก่อนนะว่ามันจะดีขึ้นขนาดใดเพราะว่าอยู่นี่มันติดเยอะเนาะ ติดเยอะแล้วก็ เขาก็บ่ได้ใส่หน้ากากบ่ค่อยได้ป้องกันกันอะมันก็เลยติดกันเยอะตอนนี้อันนายกออกมาบอกว่าให้ใส่หน้ากากแล้วเด้อจ้ะให้ใส่หน้ากากเนาะแต่ว่าคนก็ยังแบบว่า ซนซานซนซานบ่ย้านกันอยู่ดีแหละ ไทสัน อุ๊ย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  ฮะ โอ้หายแล้ว <laughs> เครื่องนี่บ่แพงเลยจ้ะเฮาซื้อมาว่า
I can't see.
<laughs>
Castle. Try to camera machine.
หิวน้ำ
You
<laughs> ย่างก่อนเลย
play No. What?
แต่ฉันหิวน้ำ
Scratch my back.
เบิ่งหัวนั่นเด้อจ้ะพี่น้องเป็นหัวต้นไม้เนาะดอกไม้ออกเต็มเลยสีขาว อย่ามายุ่งนะกวนเถอะนะ กำลังถ่ายอยู่นี่ พู้นน่ะทั้งพ่อทั้งลูกโอ๊ย พี่น้องจ๋ามื้อนี้มันก็ใกล้ค่ำแล้วเนาะ พวกน้ำก็สิเก็บขยะตรงนี้เสร็จแล้วเอาใส่ถังขยะเนาะจ้ะเพราะว่ามื้ออื่นมันจะเป็นมื้อที่เขามาเก็บขยะเนาะแล้วมันใกล้สิมืดนำกะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าน้ำก็พามาทำงานมาอัปเดตบ้านเช่าเนาะน้ำจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะว่าไปถึงใดแล้วเนาะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้องถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ๋าน้ำเป็นห่วงสุผู้ทุกคน พ้อกันคลิปหน้า <laughs> สวัสดีจ้า ออกเร็วออก ทำอะไร เยอะ
What's that?